เรื่องสุดท้ายค่ะนะ เรื่องนี้เป็นความคืบหน้าจากที่เราเคยนำเสนอไป ก็คือกรณีที่บอกว่า เอ่อ ทางปปง.ใช่ไหมคะ ก็จะมี เอ่อ มาตรการเกี่ยวกับป้องกันการฟอกเงิน ใครจะไปฝากเงินที่ตู้ฝากเงินอัตโนมัติ หรือว่าเครื่อง เอ่อ ฝากเงินสดผ่านเครื่อง CDM ก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าต้องมีบัตรเครดิตเดบิตจำได้ไหม
อืม
พอออกข่าวมาปุ๊บ โอ้ กระแสดราม่าเยอะมากเลยนะคะ เขาก็เลยเบรกก่อน ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยเบรกแล้วบอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวขอไปหารือ <chuckles> ขอไปหารือก่อนนะคะ
ก็
ล่าสุดมีข่าวมาแล้ว
ใช่
อืม
ก็เพราะมีกระแสมาก่อนหน้านั้นนะครับ
ค่ะ
อ่า ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ ก็มานั่งหารือกัน
ค่ะ
นะครับ เพื่อที่จะหาแนวทางว่าจะเป็นแนวทางไหน
ค่ะ
วิธีการไหนนะครับที่
อา
เอ่อ จะทำให้แบบว่าประชาชนเนี่ยไม่ลำบาก แล้วก็ได้รับความสะดวกกัน อะไรประมาณนี้อะนะครับ
อืม ค่ะ ก็คือจริงๆ เอ่อ ที่ทางมาตรการด้านการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและการต่อต้านการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้าย เขามีการกำหนดให้การทำธุรกรรมทางการเงิน เช่น ฝากเงินผ่านเครื่องรับฝากอัตโนมัติ ต้องมีการแสดงตนของผู้ที่ทำธุรกรรม เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับระบบการเงินนะคะ นี่เขาบอกว่ามันเป็นการดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันปราบปรามนะคะ อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าแนวทางหนึ่งก็คืออยากจะให้ผู้ทำธุรกรรมเนี่ยต้องแสดงตนโดยใช้บัตรเดบิตบัตรเครดิตหรือบัตร เอ ที เอ็ม ทีนี้อย่างไรก็ตามค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ไม่มีบัตรนะคะ
มีแบบพวกนี้
อ่า ไม่มีบัตรนะคะ ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม เครดิต บัตรเดบิต แต่ต้องการฝากเงิน
อืม
นะ ก็คือให้สามารถทำรายการฝากเงินที่เครื่องรับฝากเงิน CDM ได้นะคะ โดยทางปปง.ธนาคารแห่งประเทศไทย สมาคมธนาคารไทยหารือกันเพื่อหาแนวทางในการยืนยันตัวตนด้วยวิธีการอื่นเพิ่มเติม โดยมีหลักการว่าต้องไม่สร้างภาระแก่ประชาชน และให้ประชาชนมีทางเลือกในการยืนยันตัวตนได้หลายรูปแบบ นี้มาหารือกันและสามหน่วยงานนะคะ ก็มีกสทช.เป็นตัวกลางด้วยนะ <laughs> แล้วก็ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์ด้วย เขาสรุปร่วมกันดังนี้ค่ะ
อืม
ควรเพิ่มวิธีการยืนยันตัวตนด้วยรหัส OTP เพื่อเป็นทางเลือกให้กับประชาชน แล้วก็มองว่าโทรศัพท์มือถือทุกคนมันน่าจะมีอยู่แล้ว ใช่ไหมที่ผ่านมาในหลายๆโครงการหรือว่าการยืนยันตัวตนเนี่ยมันก็ใช้ OTP ด้วยเหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหมคะ ก็เลยจะเป็นทางเลือกให้กับประชาชน โดยผู้ฝากเงินผ่านเครื่อง CDM สามารถกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชน และเบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อรับรหัส OTP
อืม
แล้วจึงกรอกรหัสดังกล่าวบนหน้าจอเครื่อง CDM ก่อนทำธุรกรรมการฝากเงิน ก็ไปที่หน้าตู้ สมมติจะไปฝากเงิน สองหมื่น ก็มีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งถูกไหมคะ ไปที่นะ
กับบัตรประชาชน
ใช่ ก็เลือกเลย ไปที่ก็กด กดตามขั้นตอน
ก็กดปุ่ม กดหมายเลขของเรา
ใช่
หมายเลขบัตรบัตรประชาชน
ใช่ค่ะ
สิบสาม
อาเขาก็จะให้เรากรอก
หลักใช่ไหม
ใช่ แล้วก็อ่ะต่อไปใส่บัตรประชาชนก็
อาก็กรอกไป
ศูนย์ แปด เจ็ด จุด ๆ ๆ ก็ใส่ไป หลังจากนั้นก็กดทำรายการ แล้วก็ OTP จะส่งมาที่มือถือเราเบอร์มือถือ
ครับ ก็กดยืนยันไป
อ่ะสมมุติรหัส
อ่าถ้าข้อมูลถูกต้อง
อ่ะ สมมุติรหัส หนึ่งหกสี่สี่ สมมุตินะ
อา
เราก็กดไป ให้กดรหัส OTP ที่คุณได้รับ เรากดหนึ่งหกสี่สี่
ครับ
จึ๊ด อ่ะ มันก็จะทำธุรกรรมได้แล้ว ประมาณนี้
อืม
นะคะ ก็คือมันจะได้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่ม ซึ่งการยืนยันตัวตนดังกล่าว จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
อ๋อ ปีหน้า
หนึ่ง มิถุนายนปีหน้า ค่ะ ให้ประชาชนทราบอะไรกันก่อน เตรียมพร้อมก่อนแต่ว่ามาตรการเดิมก็ยังใช้ได้นะคะ
ก็
อันนี้แค่เป็นทางเลือกเพิ่มสำหรับคนที่ไม่มีบัตร
อ๋อ ก็ไม่ได้ยกเลิกไป
อ่า
ก็ยังสามารถที่จะใช้ในแนวทางก่อนหน้านั้น
ใช่ บัตรเดบิตเครดิต
สำหรับคนที่
เอ ที เอ็ม
อ่า สำหรับคนที่แบบมีบัตร สาม บัตรข้าง ข้างต้น
ใช่ค่ะ
นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีบัตร สาม บัตรอย่างที่บอกเนี่ย
ค่ะ
นะครับ มีแค่บัตรประชาชน
ค่ะ
กับหมายเลขโทรศัพท์มือถือติดตามตัวของเราเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ก็ใช้ในแนวทางนี้ปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับ ที่มี ที่มี จะมีผลใช้เนี่ยวันที่ หนึ่ง มิถุนายนของปีหน้าเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ก็ใช้แบบนี้
อ่า นะคะ ก็แจ้งล่วงหน้ากันแบบนี้เลยนะ
นะครับ
สรุปว่าได้ข้อสรุปแบบนี้แหละ
อืม
นะโดยมีกสทช.แล้วก็ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มาร่วมหารือด้วย